พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เทมเป้นะครับก็จัดเป็นอีกหนึ่ง superfood นะครับที่อุดมไปด้วยโปรตีนเลย โดยปกติแล้วนะครับก็จะใช้ถั่วเหลืองเนี่ยไปหมักกับเชื้อราชนิดดีที่ชื่อว่าไรโซปัสนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะใช้ถั่วแดงนะครับในการทำเทมเป้ของเราเพื่อให้เกิดสีสันที่น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับเรามาเริ่มมาที่วัตถุดิบหลักของวันนี้นะครับก็คือถั่วแดงนั่นเองครับใช้เป็นถั่วแดงของไร่ทิพย์นะครับผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์ที่เด่นๆนะครับคงหนีไม่พ้นพวกถั่วแล้วก็ธัญพืชต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วลิสงหรือว่าข้าวบาเล่อะไรพวกนี้นะครับของไร่ทิพย์นะครับเขาจะผ่านกระบวนการคัดแยกผลิตแล้วก็บรรจุที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานทุกถุงครับผมปกติถั่วแดงน่ะนอกจากไปทำขนมหวานแล้วนะครับก็ยังสามารถเอามาหุงพร้อมกับข้าวหรือว่าทำเมนูอื่นได้อีกหลากหลายครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะ เทออกมานะครับสูตรนี้ใช้สามร้อยกรัมครับแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็แช่น้ำเอาไว้นะครับข้ามคืนสำหรับวันนี้นะครับผมก็แช่เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสามร้อยกรัมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มในน้ำร้อนกันนะครับ วันนี้น้ำเดือดดีแล้วนะครับเราก็จะเอาถั่วแดงของเราลงไปต้มครับเดี๋ยวผมจะรอนะครับให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะปรับเป็นไฟเบานะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ถั่วมันแบบเละเกินไปแล้วก็จับเวลานะครับสามสิบนาทีครับในระหว่างที่ต้มนะครับถ้าเห็นพวกฟองขาวๆเนี่ยเราก็ตักทิ้งได้นะครับหรือว่าถั่วเม็ดไหนที่มัน ลอยขึ้นมานะครับสภาพไม่สมบูรณ์ตรงนี้เราก็คัดออกได้ก่อนเลยตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราปรับไฟเบา ตอนนี้ครบสามสิบนาทีนะครับเราก็มาเช็คถั่วดูว่าสุกหรือยังนะครับอันนี้ใช้ได้แล้วเราก็จะกรองเอาแต่เฉพาะถั่วครับแล้วผมก็จะเอาน้ำส้มสายชูนะครับใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้เข้ากันครับที่เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับก็เพื่อจะเป็นการป้องกันไม่ให้แบคทีเรียตัวไม่ดีเนี่ยมันเจริญเติบโตนะครับเราใช้เป็นน้ำส้มสายชูข้าวแบบในสูตรหรือว่าจะเป็นน้ำส้มสายชูธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับเคล้าให้มันโดนทั่วๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแผ่ออกนะครับเพื่อให้มันหายร้อนนะครับแล้วก็แห้งด้วยผมใช้เป็นถาดอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เอาผ้าสะอาดมารองเอาไว้นะครับเทถั่วของเราลงไปนะครับเกลี่ยให้เป็นชั้นบางๆนะครับตัวถั่วเราจะได้หายร้อนเร็วๆนะครับแล้วก็แห้งเร็วด้วยนะครับจำเป็นจะต้องให้ตัวถั่วของเราหายร้อนดีก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวเชื้อราที่เราใส่ลงไปนะครับมันก็จะตายได้นะครับหายร้อนดีแล้วแห้งแล้วนะครับเราก็จะมาเทใส่ชามผสมนะครับต่อมานะครับเราก็จะใส่ตัวหัวเชื้อเทมเป้นะครับเราก็จะคลุกเคล้านะครับทั่วๆให้มันโดนแบบทุกเม็ดนะครับสำหรับตัวหัวเชื้อเทมเป้นะครับหาซื้อได้ง่ายๆครับเข้าพวก แอปซื้อของออนไลน์ต่างๆนะครับก็จะมีขายอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเตรียมภาชนะนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นแบบถุงซิปนะครับ แล้วก็เทใส่ถุงซิปได้เลยนะครับพับตรงปากถุงลงมานะครับให้มันถึงตัวส่วนผสมเทมเป้เรานะครับเพื่อเป็นการกำหนดทรงครับให้มันเป็นทรงนี้แล้วเราก็จะใช้เป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับหรือว่า อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับเพื่อยึดตัวปากถุงเอาไว้เราก็จะนำไม้ปลายแหลมนะครับเจาะบริเวณถุงนะครับเพื่อให้มันมีช่องระบายความชื้นแล้วก็อากาศถ่ายเทได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะวางหมักเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องแบบนี้นะครับเป็นระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงครับพอตัวเชื้อรามันเริ่มทำงานใช่ไหมครับมันก็จะเกิดเป็นแบบเยื่อสีขาวๆนะครับขึ้นมาคลุมทุกส่วนเลยนะครับเมื่อเราสัมผัสดูจะรู้สึกว่ามันร้อนนะครับมันคือการที่เชื้อรากำลังทำงานอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทมเป้ที่ผมทำล่วงหน้าเอาไว้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าจะมีเป็นแบบเชื้อรานะครับสีขาวๆเนี่ยขึ้นมาปกคลุมถั่วของเรานะครับทั่วทั้งหมดเลยนะครับตรงเนี้ยระหว่างที่ทำเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือว่ามีเป็นจุดสีเทาๆนะครับอย่างนี้ถือว่ายังปลอดภัยอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเจอเป็นเชื้อราสีส้มๆสีชมพูอย่างเงี้ยก็ถือว่าอันตรายนะครับแสดงว่าขั้นตอนการทำของเราเนี่ยไม่สะอาดพอนะครับก็ต้องทิ้งแล้วก็เริ่มทำใหม่เพื่อทำเทมเป้เสร็จแล้วนะครับ ควรจะต้องเอาไปแช่เย็นนะครับจะเก็บได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ถ้าอยากเก็บนานกว่านั้นต้องเข้าตู้ฟรีซนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแบ่งเก็บนะครับจะสำคัญมากคือให้เราหั่นเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็แบ่งใส่ถุงเป็นพอชั่นเอาไว้แช่ฟรีซนะครับอยากจะกินเมื่อไหร่ก็สามารถหยิบออกมาใช้งานได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะหั่นให้ดูข้างในนะครับตัวเทมเป้อย่างนี้นะครับจริงๆสามารถกินดิบแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบบโฮมเมดนะครับอาจจะมีการปนเปื้อนของแบคทีเรียได้เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเอาไปผ่านความร้อนซะก่อนนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาไปเสียให้ดูนะครับว่าออกมาเป็นยังไง สำหรับเทมเป้นะครับก็จะเป็นโปรตีนทดแทนเนื้อสัตว์นะครับสำหรับผู้ที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เป็นวีแกนหรือว่าทานมังสวิรัตินะครับถือว่าเป็นโปรตีนชั้นดีเลยนะครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ